เพราะฉันอยู่ในวงการทำอาหารไง เป็นไงล่ะกินขนมกันตอนนี้ตอนนี้สลิ่มเดือดร้อนนะ กะทิแพงสลิ่มเดือดร้อน <laughs> สลิ่มเดือดร้อนกะทิแพงขายขายอาหารบ้าง กะทิแพง สลิ่มเดือดร้อนจ้าใครจะรู้แล้วกะทิเนี่ยร้อยหกสิบบาทแล้วตอนนี้ตายแล้วฉันจะทำขนมถ้วยทำไงเนี่ยฉันชอบเลยนะขนมถ้วยเนี่ยสังขยาใบเตยฉันก็แพงเนี่ยมันต้องใส่กะทิด้วยอ่ะเออ จะทำแกงเขียวหวานก็ไม่อร่อยสลิ่มก็เดือดร้อนมันด่าว่าสลิ่มบูดตอนนี้สลิ่มไม่บูดจ้ะเพราะว่าไม่มีกะทิให้บูดแล้วเนื่องจากว่ารัฐบาลควายแดงทำกะทิแพงจ้ะ อืม เนี่ย ดูดิ อ่ะ อ่ะใครขายอาหารบ้าง อ่ะซื้อได้กิโลละกี่บาทเนี่ย ผมถามไม่ต้องถามหรอกอีลิกทำร้านอาหารผมถามเพื่อนฝูงที่ทำร้านอาหารมันบอกตอนนี้เออกะทิแพงชิบหายเลยมึงอืม นี่บอกเลยนะบางที่เนี่ย ใช้นมสดแทนกะทิและสำหรับบางอย่างที่ต้องใช้กะทิแล้วสามารถใช้นมสดได้ ผมบอกเลย อืม ขนมครกใช่ โอ้ยเฉาก๊วยฉันชอบมากเลยคุณรู้ใจอ่ะผมชอบเฉาก๊วยมากทุกวันนี้เลิกงานปั๊บก็ต้องซื้อเฉาก๊วยประมาณครึ่งกิโลกินนะกินเฉาก๊วยครึ่งกิโลเฉาก๊วยหนึ่งอ่ะ กำลังบ้าอยู่เลยกินเฉาก๊วยเนี่ยอืม เออคนไทยไม่แสวงหาความรู้ใช่เนี่ย ร้อยสิบแล้วฮะอ่าแปลว่าคุณซื้อได้ถูกเนี่ย ตอนนี้ร้อยหกสิบแล้วเนี่ยมาดูนะจะไม่ได้พูดเองกรุงเทพธุรกิจเศรษฐกิจไทยดิ่งเหวรายย่อยตายรายใหญ่ป่วย